ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ บ่าวปัญญาChannel พี่น้องครับ อ่า มื้อนี้ก็มีแนวมาเว้าให้พี่น้องฟังจักหน่อยพี่น้องครับ ในเรื่องการเฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องครับ อ่า บางเที่ยครับพี่น้อง อ่า เมียเฮ็ดเรีลครับพี่น้องครับ เฮ็ดคลิปเรีล บางเทื่อสามีก็บ่เข้าใจเด้พี่น้อง โอ้ย จ่มทั้งจ่มทั้งว่าทั้งป้อยพี่น้องครับ ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ เฮ็ดอิหยัง คลิปเรีลเฮ็ดมันเกิดประโยชน์เฮ็ดหยัง เฮ็ดมันได้เงินได้ทองบ่ เสียเวล่ำเวลา บางคนว่าผัวบางคนว่าครับพี่น้อง อ่า บางคนก็แฟนเฮ็ด บางคนก็ผัวเฮ็ด บางคนก็เมียเฮ็ดพี่น้อง เอาไปเอามาก็เลยทะเลาะเบาะแว้งกันพี่น้องครับ แทนที่ว่าเฮ็ดคลิปเรีลแล้วสิได้เงินได้ทองพี่น้องครับ ก็เลยมีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันพี่น้องครับ ฝากเตือนนี้เด้อครับผม จั่งใดก็แล้วแต่นะครับ การเฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วแต่มันต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้ความอดทน ขอให้เข้าใจซึ่งกันและกันครับ ทั้งผัวทั้งเมียพี่น้อง อย่าด่าอย่าจ่มอย่าป้อยให้กันเด้อครับเด้อ เพราะว่าหยังติ คันเฮ็ดสำเร็จมาครับ คนใดคนหนึ่งก็แล้วแต่ครับ ในครอบครัวนั้นก็มีเงินมีทองครับ ดีกว่ามานั่งอยู่บ้านซื่อๆพี่น้อง ดีกว่ามานั่งเล่นเฟซส่องเฟซซื่อๆแต่ละมื้อแต่ละเว็นพี่น้องครับ เวียกงานบ่เฮ็ดเล่นแต่เฟซแต่ไลน์อยู่พี่น้องบ่เกิดประโยชน์หยังครับบ่เกิดประโยชน์หยัง ฉะนั้นในครอบครัวเราครับ มีคนใดแล้วแต่ผัวก็แล้วแต่เมียก็แล้วแต่ครับ ได้เฮ็ดคลิปเรีลพี่น้อง ก็ถือว่าโอ้ เป็นสิ่งที่สุดยอดครับ ได้สร้างได้สรรได้ อ่า หาเงินหาทองช่วยกัน บัดเทื่อมันได้ก็ดีครับ คันมันบ่ได้มันก็บ่ได้เสียหาย เพราะว่า อ่า มันเป็นการได้ฝึกฝนพัฒนาเจ้าของครับ บางเทื่อเราอาจสิมีความรู้ความสามารถดีขึ้น ในการพัฒนาชีวิตในการไลฟ์สดขายของขายของก็ยังดีครับ ได้ฝึกความกล้านำ บางคนอยู่หลังบ้านพี่น้อง ปลูกผักปลูกหญ้าเต็มไว้หลังบ้าน กล้วยก็งาม อิหยังก็งามเบิดหลังบ้าน บักหุ่งบักหอยก็เต็มครับ แต่ว่าบ่กล้าขาย แต่ว่าบ่กล้าไลฟ์สดขายจั่งซี้ครับ แต่ว่าคันเราได้เฮ็ดมาเฮ็ดอัน อ่า คลิปเรีลจั่งซี้ คันเราได้ฝึกฝนแล้ว เรามีความกล้าเนาะครับเนาะ เราก็สามารถที่จะเอาสินค้าอยู่บ้านเราขายได้ครับ อิหยังก็แล้วแต่เป็นเงินเป็นทองเบิดครับผม ฉะนั้นก็ผัวเมียคู่ครองครับ สามีภรรยาก็ให้เข้าใจกันนี่แหละครับเด้อว่า อ่า คันผัวเฮ็ดเมียก็อย่าไปขัดขวาง คันเมียเฮ็ดผัวก็อย่าไปขัดขวางครับ ต่างคนต่าง อ่า ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะว่าในการทำงานนั้นนะครับ ทุกคนก็คือหวังเพื่อครอบครัวอันดับแรกครับ